กล่าวสวัสดีพ่อแม่ทุกทุกทุกคนดีเฮ้ยมั่ว เอาเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ทุกคนด้วยนะวันนี้กับรายการ TG Game Caster Channel กันอีกครั้งกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ เกมที่เขาบอกที่กวนตีนที่สุดอ่ะ กดเข้าไปเลย มี เด็กหน้าโง่ๆคนหนึ่งครับผม น่าจะหน้าโง่ๆครับผม ไปกดเข้าไปเลย โชโชโช แล้วก็ เราต้องจะมาไขปริศนากันนะครับ นี่ เฮ้ย ว้าวอ่ะ อันไหนวะ น่าจะกดอันนี้มั้งครับ นี่ไง ถูกต้อง ไปต่อ โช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  เราต้องมาไขปริศนากันอีกแล้วครับผม อันไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยเจอละนี่หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอก เฮ้ยนี่มันโอบามา นี่มันโอบามากันชัดๆไปกดไป ผ่านแล้วครับต่อเดี๋ยวต่อไป <laughs> มาหน้า สวัสดีครับ หาหน้าหาหน้า โอ้ยปวดหัว เอา ภาษาไทยเลยเหรอ ไม่ ขอโทษที่มีการินาขึ้นมาแล้วมา เอาแล้วทำไง อ่ะโอ้โหก็ปิดตา โอ้เจริญพอแล้วไม่เกมแบบนี้ ก็ผ่านไปอีกด่านหนึ่งครับ ไปต่อด่านต่อไป นี่ไก่ที่เราซื้อมานี่หว่าใช่ป่ะ ทำไมอ่ะส่องแล้วทำไมอ่ะ เอา หน้าโทรเฟซมาหน่อยอ่ะ กดสองหน่อย งั้นกดเลยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ผมเจอแล้วเจอแบบบังเอิญนี่ไงกดไป โอ้ปวดหัวแล้วก็ผ่านไป จะเซ็นเซอร์ทำไมวะ จะเซ็นเซอร์ไหมวะ จะเซ็นเซอร์ไหม เอา เอา ทำไมวะ ปวดหัวเกมนี้ หัวร้อน ตั้งสติไว้ครับผมตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ หาปุ่มดีๆกดไปแล้วกดไปแล้ว กดไปแล้วกดไปแล้วกดไป ซ่อนไว้ซ่อนเนียนเลยนะฮะ อ้าว ไก่กูตายปะวะ ดักต่อไป อ้าว ไม่ กดให้กดอะไร เอ้า เอ้า โอ้ยสัตว์เอ้ยทนไม่ไหวละ ควบคุมควบคุมควบคุมเอ้ย โอ้ย ขอบคุณครับพี่ไก่ พี่ไก่ช่วย เฮ้ยแต่งตัวแบบนี้ หรือว่าเจ้าจะ ใช่ผมอ่ะเขาเป็นนักรบบางระจันเฮ้ยไม่ใช่โอ้โห ไป แก้ไขปริศนาร้องเหมือนเดิม เพมคอม เฮ้ย ง่ายต่อ ให้กดนี่เหรอ นะไม่มีอะไรให้กดเลย ไม่มีอะไรให้กดเลย ถ้ามีเครื่องตรวจอ่ะ กดนี่ทำไง อ๋อกดนี่เหรอ โอ้ยห่าเอ้ย ได้แล้ว โอ้ยเกมนี้มันล้างสมองกูชัดๆเดี๋ยว เอาขึ้นมา อ้าว โดนลากไปซ้ำในน้ำเหรอเฮ้ยไม่ใช่ กดแม่งหมดเลย ใช่ปะวะ โอ้ใช่วะเฮ้ย พอ อ้าว ทำไงอ่ะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ชอบกดผิดเอฟเฟกต์ว่ะ
Oh no!
อ้าว อีดอก อะไรอ่ะ อ๋อหาไพ่ง่ายๆครับผม ง่ายๆติดเดียวได้แล้วเอ้ยได้แล้วไม่เหรอ เนี่ยอ๋อไม่ใช่ นี่ไง เจอละ โอ้ เอา restart level คืออะไรอ่ะ เอางงเอากด restart ไป ฮะ อะไรวะ อะไรของแม่งวะเนี่ย
Oh no!
หัวร้อน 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 หัวร้อนกดมั่วกดมั่ว กดมั่ว หาครับผม แฮะ แฮะแฮะ นี่ไงไอ้ห่า ไอ้สลัดผักขมในที่สุดเราก็ผ่าน ด่านหนึ่งแบบมันน่าค่อยภูมิใจนะครับ ไปด่านต่อไป อะไรนะ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร เอาเฮ้ยไก่ไปไหนอะ เอ้ยกดผิดกดผิดต้องขออภัยครับผม โอ้ยกดผิด เอ้ย กดอันไหนเนี่ย เออ หาวิธีแก้ไม่ได้เลย
Oh no!
เราจะไม่ยอม ตกลงอันไหนวะเนี่ย เอ้ย เครียดมันเครียดมันเครียด ร่างกายต้องการการปะทะ ไม่ใช่แบบนี้ครับผม มันไม่ใช่ต้องการการปะทะแบบนี้
Oh no!
มันแก้ไม่ออกมันแก้ไม่ออกมันแก้ไม่ออก มันแก้ไม่ออก มันแก้ไม่ออกมันแก้ไม่ออก จุบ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 เอ้ย เอ้ยกดอันไหนเนี่ย จะดัดจะดัด กูไม่เล่นแม่งแล้ว เราจะเล่นต่อครับผม ทำไงวะเนี่ย จะร้องไห้มันจะหัวเราะทำไม หัวร้อนแล้วนะ
Oh no!
เช็คครับผมเช็ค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  โอ้ยมาเล่นแม่งแล้วสัตว์เอ้ย ลาก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับหนีไปแล้ว ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ไปแล้วครับผม